สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเล่น Varial Kickflip นะครับผม แต่ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่บาลคอนี่ตรงนี้นะ ลมเย็นสบายดีนะครับผม แล้วก็ เข่าเดี้ยงนะครับอาจจะหยุดไป 2-3 วันนะ ไม่ได้เดี้ยงเพราะว่าเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ซุ่มซ่ามครับชนเข้าขอบเดินในครัวครับชนเข้าไปเต็มๆเลยดูว่าเข่าปวดมากเลยนะครับผมท่า Varial Kickflip นี่ผมถ่ายที่คอนโดนะครับเพราะเมื่อวานมีธุระต้องเข้าไปทำแล้วก็ไปเจอพวกพี่ๆเขาด้วยเขาบ่นคิดถึงว่าคอนโดมันเงียบไม่มีคนทำเสียงดัง ก็เลยไป ถ่ายที่คอนโดเลยแล้วก็เล่นประมาณหนึ่งสนุกดีนะครับ สำหรับที่คอนโดนะ เยี่ยมเลยนะครับใครชอบเล่นสเก็ตนะผมแนะนำเลย ฟิวจันนะครับโอ้โห พื้นที่เหมาะสมกับการเล่นสเก็ตนะครับ ตอนที่ผมกลับมาเล่นสเก็ตก็ผมอยู่ที่นั่นโอ้โหสบายเลยครับพื้นข้างล่างแล้วก็เนินมีอะไรอย่างนี้ให้เล่นสนุกแล้วครับ ใครถ้าเกิดชอบเล่นสเก็ตนะคอนโดนี้ใช้ได้ครับแนะนำครับ
ไปอีกครึ่งสนามเปล่า
โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับ Varial Kickflip นะครับผม จะต้อง เล่นท่าอะไรได้บ้างนะก็ต้องเล่น1นะครับ ต้องเล่นท่า Pop Shove It นะครับหรือ Pop Shove It ควรเลยนะครับ ท่าที่2คือ Kickflip นะครับ ถ้าไม่ได้สองท่านี้แล้วฝึกได้ไหม ก็ได้นะครับแต่ผมว่ายากครับยากมากถ้าเกิดเราไม่เข้าใจทักษะสองท่านี้ จะยากนะครับผม โอเคเรามาดูการวางเท้าเลยดีกว่านะสำหรับ Varial Kickflip นะครับผมNose ผมกูฟี่นะครับถ้าใครไม่รู้ก็ การวางเท้าของผมนะ เท้าหน้าเนี่ยผมจะค่อนข้างไม่วางสูงนะครับผมจะไม่วางสูงอย่างนี้เอาเท้าหน้าก่อนนะเท้าหน้าผมจะไม่วางสูงแต่ตำแหน่งผมจะวางเหมือนการเตะ kickflip เลย ปุ๊บนะครับ ที่ผมเลือกที่จะมานั่งอธิบายอย่างนี้เพราะว่า ผม ไม่อยากใช้ บลูทูธแล้วผมต้องใช้แอปนะแล้วภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วเสียงมันก็ประหลาดกับไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง เลยมันเป็น mono นะครับผมคิดว่ามันเป็น mono เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเลย มาอธิบายกันอย่างนี้ดีกว่านะชัดด้วยกว่าชัดกว่าเลยนะ วางมัน kickflip เลยนะครับ kickflip ก็แล้วแต่คนนะที่วางนะแต่สำหรับผมนะ สำหรับ varial kickflip เนี่ยผมจะไม่วางเท้าอยู่ข้างหน้าแล้วผมจะไม่เตะออก ไม่ได้เตะออกหัวอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีเหตุผลหนึ่ง พอผมวางเท้าไว้หน้าเยอะเวลาผมเตะ ตัวผมอะ landing อะผมจะ miss ครับพอ landing ผมจะ miss หรือว่าเหยียบ nose นะครับผมก็เลย วางไว้ประมาณกลางๆนะครับเอาเท้าหลังนะครับ วางไว้ใน pocket นี้เลยนะครับผมขอเอาเท้าหน้าออกก่อนแล้วกันคราวนี้เอาเท้าหลังนะ เท้าหลังก็คือ สมมติปกติเราวางยืนอย่างนี้นะปลายเท้านะ ผมจะวางไว้ เกะกะเกะกะเกะกะ ผมจะวางไว้ข้างในนี้เลยครับเดี๋ยวเวลากดผมกดลงไปอย่างนี้เลย บางทีผมไม่ได้ shove it บางทีผมกดแค่กดเลยแค่กดเปาะ เพราะว่ากดมุมในเนี่ยถ้าเกิดเรากดมุมในเนี่ย บอร์ดมันก็จะเอียงอย่างนี้แหละครับ มันจะเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดเรากดอย่างนี้บอร์ดก็จะตรงอย่างนี้เกิดเรากดอย่างนี้ บอร์ดก็จะมาข้างนี้ถ้าเกิดเรากดข้างนี้บอร์ดก็จะมาข้างนี้พอบอร์ดมาข้างนี้ปั๊บใช่ไหมผมเตะเลยครับ พอเตะปั๊บบอร์ดก็จะหมุนอย่างนี้ เวลาเล่นจริงนะผมแนะนำนะให้ shove ดีกว่านะครับผมมันจะ rotate ได้ง่ายกว่านะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะลองทำก็ได้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าเท้าหลังนี่วางอย่างนี้ แล้วก็กดนะบางทีก็กดเลยไม่ได้ไม่สะบัดเลยกดแล้วก็จะบอกไงผมจะมี การใช้เท้าหลังอย่างหนึ่งคือเหมือนการแปฟุตบอล อย่างเช่นพบ shove it เนี่ยบางทีผมทำแบบแปฟุตบอลเลยผมทำอย่างนี้เลย แต่เฉียงนะครับไม่ใช่ว่าตรงๆอย่างนี้มันก็จะหงายอย่างนี้แต่คือแบบเหมือนแปฟุตบอลนะ เตะไปอย่างนี้ครับ คือผมรู้สึกอย่างนั้นนะเป็น feeling ของผมก็เตะไปอย่างนั้นก็สำหรับการวางเท้าผมก็จะเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แหละหรือว่าอย่างนี้นะครับ ขึ้นบอร์ดนะครับเท้าหน้า แล้วก็จะไม่เอา toe ออกไปนะครับจะเอา วางไว้เหมือน kickflip นะครับแต่ผมวางไว้ครึ่งบอร์ดทั้งนี้สำหรับ regular นะครับ regular ก็กลับกันนะครับสมมติ regular ก็เป็นข้างซ้ายผมก็ไว้ pocket นี้นะครับ เตรียมตัวเตะนะผมทำให้เห็นของ regular ด้วยแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ regular โอเคครั้งนี้ วิธีเล่นนะผมจะบอกว่า เท้าหลังมีผลสำคัญเหมือนกันนะ มันคล้ายๆท่านี้มันคล้ายๆ kickflip นะเอ้ย โทษที ท่านี้มันคล้ายๆ tre flip นะครับ แล้วผมไม่แปลกใจที่เขาบอกว่าคนเล่น tre flip แล้วคราวนี้พอมาเตะไอ้ varial kickflip เนี่ย มันเกินครับมันใช้หลักการประมาณเดียวกันหลักการประมาณเดียวกันก็เลย เข้าใจแล้วว่าทำไมเกิดคนมันเตะ tre flip ได้มันจะเตะ varial ไม่ค่อยได้ผมกะน้ำหนักไม่ค่อยถูกแค่หลักการของมันคือนะเตะเวลาบอร์ดเฉียงแล้วค่อยเตะนะครับ สมมุติเรา pop ลงไปเนี่ย เต็มตัวบิดใช่ไหม มันตรงๆอยู่อย่าเพิ่งเตะนะครับให้มัน shove มาเฉียงก่อนแล้วเราก็เตะนะครับ เตะออกไปตรงๆเลยนะครับเตะออกไปตรงๆเลยเตะออกไปตรงๆปั๊บนะครับ ก็ผมขอเอานี่ออกก่อน พอ shove it เตะไปนะครับบอลก็จะหมุนนะครับ โค้ง สำหรับเท้าหน้านะครับพอ เดี๋ยวเท้าหลังมาที่หลังนะเอาเท้าหน้าก่อนเท้าหน้าพอ พับ ยืนอยู่นะครับให้เห็นชัดๆหน่อย พอพับปุ๊บบอร์ดเฉียงอย่างนี้แล้ว ไปครับไปเอาไปตรงๆเลยฟู บอร์ดก็จะหมุนเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับเท้าหลังไม่ต้องใช้แรงเยอะเท้าหลังอันเนี้ยผมว่านะสำหรับ varial kick flip นะแค่ให้มันตะแคง ให้มันมีแรงเหวี่ยงเข้ามาข้างๆนี้ก็ได้นะครับสำหรับเท้าหลังนะครับผมก็ ไหลไปก็ตุ้ง ตึง นะครับ ตึง พยายามกดให้โดน pocket นี้นะครับ มีสาเหตุอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดสมมติบอร์ดอย่างนี้ ชัดเลยนะครับ ถ้าเกิดลง pocket นี้ใช่ไหม นี่ทางนี้ เวลาเอียงแล้วเตะแล้วบอร์ดจะพลิกง่ายครับเกิดเอียงเยอะๆจะเตะโดนแล้วพลิกง่ายนะครับ พับให้โดนพื้นก่อน พับให้โดนพื้นแล้วก็เตะออกไปตรงๆเลย นะ คือพับโดนพื้น พับวงในเลยนะพับ แล้วก็เตะ พับ ไปมันก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้เราลองไปดู breakdown นะครับที่ผมเล่นไว้ต่างๆนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะครับเรามาเข้าวิธีฝึกกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำผมอยากให้ฝึกอยู่กับที่ก่อนนะครับผมได้อธิบาย การเตะและปาดไปแล้วนะครับอันนั้นสำคัญนะครับผมเลยอธิบายเยอะหน่อยนะครับ คราวนี้พอเราชำนาญแล้วนะครับ เราก็มายืนบนบอร์ดอย่างนี้ครับยืนอยู่กับที่นะครับยังไม่ต้องไหลนะครับ ปาดพอเฉียงปั๊บเตะนะครับพอปให้โดนพื้นนะครับ ทำอย่างนี้ครับจนชินนะครับ พอเล่นได้จนชินก็ผมแนะนำให้คราวนี้ลองไหลนะครับ ไหลก็เริ่มจากช้าๆนะครับ แต่คราวนี้โมเมนตัมมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คราวนี้โมเมนตัมมันจะไปข้างหน้าด้วยนะครับ มันจะเวลา landing คราวนี้มันจะมีเขาเรียกอะไร การเหยียบโดนบอร์ดมั่งไม่โดนบอร์ดมั่งนะครับ ผิดที่มั้งครับ เหยียบซ้ายไปก็ออกขวาแบบเมื่อกี้นะครับ เหยียบซ้ายไปก็ไปอีกข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ครั้งนี้เรามาดู breakdown กันนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าแยกท่อนบนกับท่อนล่างนะครับ ท่อนบนก่อนนะครับ คือ ไหล่ผมจะปิดนะครับ สังเกตดีๆ ไหล่ปิดยกขึ้นไปก็ยังปิดอยู่นะครับพอปปั๊บเตรียมตัวเตะนะครับ เตะตอนเฉียงนะครับ ตามองที่บอร์ด จับมาข้างหน้านิดนึง land ลงไปนะครับ โอเคนะครับ เราจะมี อีกข้างหนึ่งให้เห็นชัดๆนะครับผม ก็ประเด็นสำคัญเลยนะครับก็คือ ปิดไหล่นะครับ อย่าเปิดไหล่นะครับผมอันนี้ ย่อตัวนะครับ เตรียมตัวพอปสังเกตดีๆนะครับ พอเท้าอันนี้จะเห็นชัดครับ พอเท้าพอปผมก็เตรียมตัวปาดเลยนะครับ พอองศาเฉียงปั๊บที่ผมบอกก็เตะเลยนะครับ เตะบอร์ดมันก็จะพลิกนะครับ แล้วก็กระโดดมาข้างหน้านิดนึง ตามองที่บอร์ดก็ land ลงไปนะครับ แล้วก็ ปัญหาของ Varial Kickflip นะครับ ปัญหาของ Varial Kickflip เนี่ยก็จะมีคือ 1 tail ไม่ pop นะครับ tail ไม่ pop คือปัญหาส่วนตัวผมด้วย เพราะผมเป็นคนเล่น pop shove it แล้วไม่ค่อย tail ไม่ค่อยโดนพื้นนะครับผมคือผม shove ไปเลยวุบไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งไม่ดีนะครับ ไม่ดีข้อนี้ผมแนะนำให้ พอปให้โดนพื้นนะครับ จะเตะง่ายกว่าเดิมนะครับ ปัญหาหนึ่ง ปัญหา2 land primo ครับ อันเนี้ยผมแรกๆ เอาหงายหลังไปหลายทีเหมือนกันตอนผมหัดใหม่ๆนะครับอันดับ2คือ land primo คือพอ เตะปุ๊บ ไม่สุดครับแพ้ หงายหลังครับผม นี่ปัญหา2นะ land primo นะครับผม ปัญหา3คือเหมือน tre flip ของผมเลยปัญหา3คือ เวลา landing อ่ะตัวจะไปข้างหน้านะครับ ตัวจะไปอยู่ข้างหน้านะครับเตะพอเตะบอร์ดแล้วบอร์ดจะไปอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้นะผมให้ทิปเล็กๆนะคือที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ คือเหมือนแปรฟุตบอลนะครับ เตะเตะเนี่ย เตะแปฟุตบอลนะเตะไปแบบ ถ้าเกิดใครเคยเล่นฟุตบอลนะลองคิดอย่างนั้นเลยแปฟุตบอลหนักๆนะครับแต่ใช้ปลายเท้านะครับพัวขึ้นไปบอลก็จะขึ้นไปข้างหน้านะแล้วท่านี้นะครับเวลากระโดดนะครับพอเตะเสร็จแล้วกระโดดลงมาเนี่ย เหมือนพบโชวิตนะครับผมกระโดดไปข้างหน้าสักหน่อยนึงเพราะว่าบอร์ดเนี่ย แต่มีคนทำ under มันก็มีครับบางทีผมฟลุกบางทีก็มี under บ้างแบบอยู่ข้างใต้อะไรเงี้ยเตะดีๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคนมันยากเกินนะก็แนะนำให้กระโดดสมมติอยู่ฝั่งนี้นะกระโดดไปข้างหน้ามีนิดหนึ่งมันก็จะพอดีนะครับผม
โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับ ลอง weekend ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผม แล้วก็คลิปยังไม่จบนะครับยังมีการเล่นต่อนะครับ แล้วจากการ manual หนนี้ผมรู้เลยว่าผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่าการ manual ไกลๆเนี่ยต้องใช้ กล้ามท้องใช้สันหลังนะครับแข็งแรงประมาณหนึ่งผมรู้สึกว่าผมเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วก็ varial kickflip ก็เหมือน kickflip แล้วครับมีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ สูงไม่สูงอ้อโอเค เรื่องสูงไม่สูงนี่เกี่ยวกับ prop เหมือนกัน ถ้าเกิดคน kickflip ชำนาญจะรู้ว่าจะทำยังไงให้มันสูงได้ท่านี้คือ prop ไปขึ้นมาแล้วก็เตะ จากจะเตะแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวก็ดึงขึ้นไปหน่อยมันก็สูงขึ้นครับถ้าคน kickflip ชำนาญก็จะได้นะครับผม